เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:12 น.นายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบแล้วไม่มีกำหนดการประชุมในภาคเช้าบ่ายต้อนรับทูตไนจีเรียจับตาคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาขยายพรกฉุกเฉิน 9:26 น.โฆษกประชาธิปัตย์ย้ำการชุมนุมหากสงบปราศจากอาวุธทำได้แต่ต้องไม่ทำผิดกฎหมายเตือนเจ้าหน้าที่ต้องแม่นยำในข้อเท็จจริง 9:34 น.ประธานญาติวีรชนชี้ปรับครม.ไร้ประโยชน์คนที่มีฝีมือไม่ยอมเข้ามาร่วมงานด้วยสาเหตุหลักมาจากตัวนายกรัฐมนตรี 9:40 น.ทิพานันอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐชี้ก้าวไกลเข้าข่ายผิดกฎหมายพรรคการเมืองม.45 ปมอุ้มม็อบเสี่ยงยุบพรรคแนะให้เยาวชนแสดงออกโดยไม่แทรกแซง ล่าสุด 9:53 น.ประธานสอท.ลุ้นแบงก์ชาติกระทรวงการคลังผ่อนคลาย Soft Loan ช่วย SME ให้บสย.ค้ำเงินกู้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup